สวัสดีครับ พวกเรานาดาว The Next Gen
ของฝากจากบ้านเรา
ขอบคุณนะ
มึงคิดว่าการทำงานให้โรงเรียนเป็นเรื่องเล่นๆเหรอวะ พวกมึงแม่งบ้ากันไปหมดแล้ว เข้าข้างกันนนกันหมด วันๆแม่งคอยแต่จะทำอะไรให้คนกินนั่นน่ะ
ออย เราขอเบอร์เธอได้ปะ
จริงๆเราก็ไม่อยากจะยุ่งนะเว้ย แกจะคบใครอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของแก
จริงๆถ้าวันหลังแกไม่อยากยุ่งอ่ะแกก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะ
ครูจะแปลข้อหนึ่งเป็นตัวอย่าง The manager was just full of hot air.
ขออนุญาตค่ะ หนูว่าครูแปลผิดอะค่ะ
อาจรกับลูกสาวเขาจะย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรา
พ่อกับอาจารย์เป็นอะไรกันอะ
เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม
เหมือนเดิมของแกอะคือแบบไหนหรอ
นี่มึงได้กลับไปซ้อมมาบ้างปะวะ นี่พวกกูจริงจังนะเว้ย
กูว่าจริงจังนะเว้ย
สงสัยความจริงจังของมึงกับกูอ่ะแม่งคงไม่เท่ากันว่ะ
นอน คุณนึกว่ามึงชอบผู้ชายอะ
มึงแม่งซ้ำซ้อนว่ะ นอกจากมึงจะเตี้ยแล้วมึงยังเหี้ยอีก
ขนมปังเป็นเพื่อนรักของเรา
แกจะโกหกตัวเองทำไมวะ ทั้งนั้นที่แกเกลียดมันเนี่ยนะ
ใครละที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไปความเจ็บก็กินหัวใจ ไม่เคยเข้าใจเลย
พ่อเนี่ย